ดอกนี้มา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับผมพี่น้องนี่คือตัวอย่างของเห็ดบางตอนบางช่วงนะพี่น้องเด้อ
เห็ดละโงกนะคะ ว้าได้หลายไทยพี่น้องเห็ดละโงกนะคะ
นี่เห็ดเห็ดนี่ยายโจ้ไปหามา
โอ้เอายายโจ้เป็นผู้ไปหามาเนาะ
มื้อนี้ค่ะ เห็ด
แม่น
เห็ดละโงกเต็มกระหยังเด้อค่ะเด้
ก้านก็ไปก้านเอาแต่เมื่อคืนนี่เด้อเฮ็ดนี่นะ
อ
โอ้
มาพี่น้อง
ยายโจ้ไปนะ
ครับผม
โอ้พี่น้องเลยสามร้อยซื้อรถเด้อ
ผู้ใดอยากได้นะคะเห็ด
คุณทุกข์คุณยากก็ได้ไปหาก็ได้ แต่ยายโจ้ได้ไปหายังบ่ได้กินนะนี่
อยู่กกอกเด้อค่ะเด้อมาแล้วนะคะหนึ่ง
โอ้พูนผัดหวานของมึง
อยากเอามาขายอยากได้เงิน
โอ้แม่นแม่นแม่นครับผม
อ้าหุ่นของแม่มีแห้งหลายบัด
แม่นบ่
ครับ
นี่
อันนั้นก็เต็มกระยังอยู่เนาะ
อยากให้ FC อยู่ไกลๆซื้อไปกินอะไรงามๆนี่เนาะ
มันออกหลายอยู่บ่แม่คืออันอยู่
ครับผม
หอมก็หอมนี่หอมเลยนี่
หันอยู่กวนบุญ อยู่กวนบุญแหม
โอ้ยสุดยอดเลยครับผมเอาจังใดก็แล้วแต่นะครับ
บ่ได้ไป
นี่นะคะมาแล้วนะคะ
นี่คือ
เห็ดมาแล้วอ้าวหมู่บ้านนี่คือว่ามันบ่ออกมื้อนี้คือเต็มตะกร้าละจัน
ดอกใหญ่นะพี่น้องมันบ่แม่นดอกน้อยๆนะ
อืม
ป๊า
มันเท่าหมดแล้ว
ด หมู่บ้านนี่คือว่ามันบ่ออกค่ะจันนะ
เอาก็ข่อยบ่ได้ไปเนาะ
บ่ป๊าดนี่เด้อ
มา
แอนชาแนลมาแล้วแอนแฟมิลี่
เห็ดแม่บุญถิน เห็ดแม่บุญถินเด้อค่ะ
ดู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 เห็ดโอ้ย FC
เห็ดแม่บุญถิน เต
โอ้ยเห็ดเห็ด
็มกระหยัง
โอ
โอ้ยเห็ดเห็ด้
เห็ดเห็ดเห็ด
ย
เห็ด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 
ทั้งนั้นเลยค่ะ เห็ดออกเด้อค่ะเห็ดออก
โอ้ยเห็ดเยอะมากเลยอ่ะ
มาค่ะเห็ดมาเห็ดละโงก
นี่ค่ะตอนนี้ดูเห็ดก่อนนะคะ
มาเห็ดมา
FC นะคะ
ไปไปไป
หายไปเก็บเห็ด
ปอดหายไปเก็บเห็ด
ข่อยไปตั้งแต่เช้าหักหาหักกะมานี่ล่ะ
ปอด
ไปบ่หนูหน้าเฮาไปบ่
นี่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 อยากอยากได้แบบนี้
เห็ดตะไคร้
อยากอยากซื้อแบบนี้กิน
แสนแน่นี่
เจ้าคือมาอยากกินนุ่มแท้ มันก็
โอ
โอ้
แพง้แล้วเนาะ
ยไผผัดไปหยังมันล่มเนาะ
โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย FC เขาเรียกเห็ดไข่ใช่ไหมเอ็ม
เห็ดไข่เห็ดตะไคร้
เอ็มเห็ดไข่เนาะ
เอาแม่มี่เจ้า
ไข่
เออ
ไปทั่วหมดบ่
ว้าย
ปาด
คอยก็กินมาป่านนี้เนาะ
คอย คอยเลือกเห็ดดู FC
ข่อยละว่าคันมันออกหลายข่อยละว่าอยากไปสันดอก
นี่ค่ะ
โลสามร้อย
อ๋อนี่นะคะ
เลือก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 เฮ็ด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 
อืมเห็ดไข่เห็ด
สามร้อย
เฮ็ดเด้อค่ะพี่
ไข่
เห็ดไข่ทั้งนั้นเลย
น้องเฮ็ด
อันนี้นะเห็ดไข่ทั้งนั้นเลย
เห็ดไข่เอออันนั้นใหญ่ๆบอกกินกลัว
ข่อยไปแล้วข่อยบ่ได้เข้าไปผัดคือได้แม่
กลัวดิ
เจ้ากลัวติ
บุญถิน
เออเขาบอกเห็ดไข่อร่อยบอก
อันใหญ่นะกลัวบ่ อันเห็ดไข่นะแซ่บกว่าเห็ดละงู
แม่บุญถินไปแล้วได้
บอกโอ
แต่ว่าเขา
้
ตลอด
บ่ปิ้งป่นได้
นี่นี่ นี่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 เลือกแล้วนะคะเล็กๆเออ
เจ้าอยากได้อันน้อยๆก็เจ้าก็เอาน้อยๆ
เออ นี่ค่ะ เอ็มเอ็มเอ็มฝากดูกระเป๋าตังค์นะอยู่หน้ารถอ่ะ
นี่นะคะเห็ดแม่บุญถินนะคะ ไปเก็บมาเมื่อเช้านะคะเต็มตะกร้าเลยเด้
เจ้าอยากได้แต่น้อยๆเนาะเจ้าบ่อยากได้ใหญ่
บอบอคอยไปอยากได้ยังไง
อ ถ้า FC ผ่านไปผ่านมานะคะ
เอ้ยมาเบิ่งเห็ดนี่งามก็
ๆมันบ่ได้หลาย
มา
งามเด้อสิเมื่อไปหา
ได้น้อยๆนะ
โอ
เห็ดก่อนเด้
้
เฮ็ดมัน
ป๊
อ
ได้อยู่แต่
าดนี่สองเจ้า
ในนี่แหละ
โอ้ยทำไมไปหาเห็ดยังไงได้เยอะเห็ด
เจ้านี้ก็สวยมาก ๆ เลยเด้
สวยมากเลย
อนี่มีแต่เห็ดงามๆ
ละงู
ไปเออละไปหาผู้มาแอ้ผู้
โอ้ยดูเห็ดละโงกใหญ่มากเลย
ไปหอดอยู่บ่นาง
ฮอดผู้เห็ดกำลังออกงามงาม
FC
เป็นอ้อเนาะเฮ็ดนี่เนาะ
อืม
เห็ดไข่ก่อน
นี่แหละเห็ด
เห็ดไข่ค่ะ FC
ไข่นะมันมันได้น้อย มันได้แค่นี้แหละ
โอ้ยเห็ดละโงกนกอันนี้ใหญ่
งามบ่พี่น้องเห็ดเบิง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 
โอ้ยนี่นี่นี่เราเลือกเอานะ มามาทางนี้เลยป้า
ใครอยากได้เห็ดมาซื้อที่กกอกเด้อค่ะ
เห็ดไข่นะมันไม่ได้เยอะ
อยากได้เห็ดมาซื้ออยู่บ้านกกอกเด้อพี่น้อง
เนี่ย
เพื่อถ่ายตรง
เห็ดออก
เสือเสือ
ไหนก่อน
งามๆมีแต่เห็ดละโงกเหลือง
ถ่ายตรงไหนก่อนดีครับ
ละโงกเหลืองละโงกขาวค่ะ เต็มกระยัง
ถ่ายถ่าย
กำลังงามเนาะโอละเนาะ
ถ่ายตรงนี้ค่ะถ่ายตรงนี้
พอดีแล้วนะเนาะ
เบิ้งเบิ้งทางนี้
เสือถ่ายตรงนี้เสือถ่าย
เป๊ะเป๊ะ
ยังบ่ถึงตัวนั้นทางนั้นมัน
ตรงนี้ เสือถ่ายตรงนี้
ถ่ายตรงไหนถ่ายตรงนี้เหรอ
สิวอีนาง
มีได้ฮอทดอกบาน
ตรงนี้ถ่ายตรงนี้
ไหนถ่ายตรงนี้เหรอ
มีได้ฮอทดอกบาน
อร่อยมากเลยนะ
เสือเสือเสือนี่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 
อร่อยมากเลยนะ
ล้นตะกร้าจะได้เดี๋ยวเนาะทางเจ้าเด้
เออ
อันนี้เจ้าหนึ่งนะคะ
ถ้ากินของฟรีดีกว่า
อันนี้ของแม่
นี่เห็ดไข่
ของฟรีมีแต่แบบ
บุญถินนะคะ
นี่เห็ดไข่
นี้
อันนี้แม่บุญถิ่นหาคนเดียวเหรอ
นะเราเลือกเอาเห็ดไข่ไปก่อนค่ะ
แม่บุญถินหาคนเดียวเด้
หาคนเดียว
หาคนเดียว
อแม่บุญถินหาเก่ง
ไปหาคนเดียว
โอ้ย
ป้านี่
แม่บุญถินหาเก่งเด้อ
โอ้ยไปตั้งแต่ตอน
นี่ แอดแอนเลือกเห็ดไข่
ห้าโมง
ตีห้า
ไว้ก่อน
เออตีห้าตีห้า
ตีห้าตีห้า
ตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้
โอ้ยไปตั้งแต่ตีห้า
ไปเลย
โอ้ย
โอ้ย นี่ค่ะ เลือกเห็ดไข่ไว้ก่อนนะพี่น้อง
อันนี้อันนี้จะขายโลเท่าไหร่ครับแม่บุญถิน
เห็ดหนุ่มๆก็สามร้อยเห็ด
เห็ดหนุ่มๆคือ
เห็ดสาวๆก็
แก่ๆก็
แบบไหนหนุ่มๆคือ
สามร้อยบ่
จะแกงให้เพื่อนๆกิน
ยังไง
เห็ดแก่ๆ
อ๋อเห็ดแก่ๆ อ๋อ
แก่ๆแล้วแม่ เห็ดแก่
ไอ้ไอ้หนุ่มๆคือหน้าตายังไง
เห็ดแก่ๆไม่ขาย เห็ดหนุ่มๆก็ไข่ไข่แบบนี้
อ๋อครับผมนี่นะฮะเห็ดหนุ่มๆคือเห็ดไข่ไข่
มันก็เป็นไข่ไข่แบบนี้ นี่หนุ่มๆนะคะ มันก็เป็นไข่
อ๋อเนื้อเห็ดหนุ่มๆก็มีนะคะ
อ๋อเห็ดหนุ่มๆนะฮะเห็ดหนุ่ม
นี่เห็ดละโงกนะคะ เห็ดละ
เห็ด
แต่
โงกเต็ม
ละโงก
ถ้าแบบ
ถุงเลย
นะคะ
นี้นะคะนี่
ๆบานแล้ว
เนี่ยค่ะ
แก่ๆนี่แก่ๆนี่ก็จะแกงให้กิน
แก่แก่ อ๋ออันนี้อันนี้
ไหนเห็ดแก่ยังไง
นะคะ
เดี๋ยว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 
เห็ดแก่ยังไงอ่ะ โอ
เห็ดแก่ๆดอ้กใหญ่
ยนั่นเห็ดแก่นะคะ
โอ้
นี่เห็ด
ที่คือบาน
เบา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 
บาน
ๆ ดอกใหญ่ ๆ นี่ค่ะไม่ต้อง
เบา
เห็ดบานค่ะเห็ด
กลัวมันกิน
โอ้
บาน
ดอกใหญ่ ๆ แบบ
โอ้
ใส่
นี้
สวัสดีครับพี่กำปอง
นี่ก็แกงนะคะ
ใหญ่เท่าหน้าพี่เฟื่องเลยอ่ะ
อันนี้ อันนี้จองแล้วค่ะ
บาน พี่เฟื่อง
ไม่ไม่ไม่
มิดเลย
พี่เฟื่องพี่เฟื่อง
ไออีกรอบหนึงอีกรอบหนึงอีกรอบหนึง
เขาบอกว่า นี่แหละ
โอ้
เห็ดเห็ดบ้านท่อกระด้งเขาว่าน่ะ
โอ้
โอ้ยนี่เห็ดใหญ่กว่าหน้านะ
เห็ดใหญ่กว่าหน้าไม่ได้ไป
เห็ดใหญ่กว่าหน้าพี่เฟื่องอีกนะฮะทุกคนนะ
คะเห็ดใหญ่กว่าหน้า
ป้
ฮะ
ปิดนิดเลยนะคะมิด
าดดอกบาน
โอ้
เลย
กระดอก
ย
ก็เลยบาน
เบิ่งพี่น้องเห็ดค่ะเห็ด
มันก็เลยบาน
เดี๋ยวขออนุญาต
ซื้อนี่
บาน
ตั้งกล้องไว้ก่อนนะคะแป๊บ
อุ้ยสะอ่อน
งามกระดอ
หนึ่งนะคะ
แท้ๆนี่
เด้อเห็ดงาม
สะออนสะออนสะออน
เดี๋ยวไปเอากระเป๋า
งามงาม
นะงามมากนะฮะ
เห็ดใหญ่
งาม
งามมากเลยนี่ FC
อันนี้คือเห็ดแก่ๆนะฮะ
เห็ดแก่ๆนะคะ จะแกงให้เพื่อนๆกินนะคะมากินได้เลย
หรือไม่พูดง่ายๆพูดเดี๋ยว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 
ดู
ปิดปิดหน้ายายหมอนก่อนมิดไหมปิดหน้ายายหมอนมิดไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ เรียกง่ายๆนะ
โอ้ยมิดเลย
เรียกง่ายๆนะเห็ดยายสมอนนะทุกคนนะฮะ
ใช่เห็ดใหญ่กว่าหน้าเรา
เดี๋ยวดูเห็ดก่อนนะคะ
เห็ดยายสมอน
แก่
นี่นี่นี่ก็เท่าหน้าพี่หมอนเลย
นะฮะ
ดูเห็ดกันเลย
นะคะนี่ นี่นะ
ป้
เห็ดไข่
คะพี่หมอน
าด
ไข่
โอ
เต็มก้ระยังเลยค่ะพี่น้อ
อันนี้คือเห็ดแบบ
เท่าหน้าพี่หมอน
ง
เห็ดหนุ่มๆ
เลยนะคะ
เคยกินไหมเห็ด
นะฮะนะฮะ
อุ้ยนี่เห็ด
ตัวนี้อร่อยมากเลยนะเห็ด
อุ้ย
อ่าเห็ดไข่
อุ้ย
ไข่นะคะ
นี่เห็ดพึ่ง
เห็ดพึ่งว้าว
อันนี้เห็ดละโงกค่
เห็ดพึ่งหนุ่มๆนะ
สวยมาก
ะ
สวยมาก
ใหญ่ประมาณหน้ายายนี่เห็ดไข่ค่ะจองแล้วนะคะ
อันนี้เห็ดพึ่งนะคะ
โอ้
เห็ดไข่
อันนี้คือพึ่ง
สวยมากนะฮะ
เดี๋ยวให้ป้าเย็นแล้วก็แป๊บหนึ่ง
นกยูงนะคะ
อร่อยมาก
อันนี้คือพึ่งนก
เย็น
เห็ดพึ่งนะเห็ดพึ่ง
ยูงนะคะสวย
ค่ะ
สวยมาก
ๆพึ่งนกยูงนะคะ
อร่อยด้วยเหรอ
อร่อยมากเลยนะคะมา
เสือ
อร่อยมากเลย
ชิมนะ
เดี๋ยววันนี้เราจะได้กินแกงฟร
เสือ พึ่งนกยูงแล้ว
จะแกง
ี
นี่
ให้กินนะ
พึ่งนกยูงอีกเหรอ
จ้าพึ่งนกยูงเด้ออันนี้นะเด้อ
แม่ดากกอกบอกว่าเขาเรียกว่าพึ่งนกยูง
ค่ะ เห็ดพึ่งนกยูงอัน
ถ้าหนุ่มๆก็จะ
โอ
สวยๆนี่
้
ขายแบบ
นะ
นี่สวยมากสวยมากสวยมาก
เท่ากันนะคะราคาเท่ากัน
ถ้าเห็ดพึ่งข้าวก็จะเป็นสีขาว
พึ่งข้าวสีขาว
ค่ะ ขายกับเห็ด
ค่ะพึ่งนกยูงจะ
อันนี้คือพึ่งนก
ขายแบบ
สวย
ยูงก็เป็นสีน้ำผึ้งนะฮะ
ค่ะ ค่ะสวย
เพราะว่ามันร้อน
โอ
แล้วค้นหายไปไห
ก็เราขายแบบนั้นอยู่นะคะ
นี่เสือเจ้านี้นี่หนุ่มๆทั้งนั้นเลยเด็กๆ
เจ้านี้ก็เห็ดหนุ่ม
นี่
มาดูนะคะ
ของหันไก่
เจ้านี้มีแต่อ้อๆเลยเด้อนี่
เห็ดเห็ดนุ่มหมดเลย
โอ้โหทางนี้มีแต่หนุ่มๆนะฮะ
อ่ามีแต่หนุ่มๆสาวๆนะคะ
สาว
ทางนี้นะคะ นี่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 
สาวๆนี่
ฮะแม่ละ
สวยๆทั้งนั้นเลย
ซื้อแล้วเหรอ
ชื่อแล้วค่ะ
เท่าไหร่นี่ละเท่าไหร่
อ่า
สามร้อยค่ะ
หนึ่งกิโลสามร้อย
สามร้อย
ได้แล้ว
ไม่ไม่ต้องไปหาเนาะไม่ต้อง
อ้าว
ไม่ต้องไปหาให้มันเหนื่อย
ไปหา มันเหนื่อย
ไม่ต้องไปหาไม่เหนื่อย
แมน
ขายลูกชิ้นได้ตังค์
ขายลูกชิ้นแล้วก็ลำเอาก็ก็มาซื้อ
มาซื้อเห็ดกิน โอเค
เนาะเสือเนาะจะไปหาทำไมเนาะ
นี่นะฮะ ก็ถือว่าแบ่งปันเงินที่เราหาได้
ใจ
ให้เพื่อนๆต่อ
ใจ
โอ้
เงินสะพัด
แม่ละคิดบวกคิดดีมากนะกรูดกดไลค์นะฮะ
ก็เราถนัดลำเราก็ลำเนาะเราไม่ถนัดหาเห็ด
แมนเขาไปหาเห็ดบ่ได้เนาะ
นำรายได้ นำรายได้จากการขายลูกชิ้นนะฮะนำรายได้จากการรำนะฮะมาซื้อเห็ดเพื่อนๆต่ออีกต่อหนึ่งนะฮะ
แมน
อันนี้ของใครครับ
นี่เสือ
ของแอน แอนแฟมิลี่
ฮะ
ผลไม้ป่า
ของแอนแฟมิลี่
ลูกมะคอ เออ ห้อยเลยผู้ห้อยร้านประดา
แอนซื้อเห็ดไข่หมดเลย
เอาเราไปหาบอก
อ๋อเห็ดขอนะเบื้องในเต็มก็ยังไปทำ
ดอกใหญ่ๆเจ้าเจ้าย่า
ผู้ก็โลนบอก
แม่
เห็ดไข่เห็ดไข่แบบนี้
แม่มีนะผู้ก็ล้นแต่เขานะผู้มันแอ
ไข่เหมือนกันแต่แอนเขาจะเอาหมดแล้ว
โอ้ทุกคนสวยมากนะฮะ
แอนจะเอา
ผมเขาบอกว่าแบบนี้อร่อยนะฮะ
เอาแต่ตัวเล็กๆกว่าเจ้า
ตัวเลข
ใหญ่ๆเจ้าไม่เอา
โอ้
ใหญ่ๆงาม
น่าสนุกน่าตื่นเต้นนะถ้าได้ไปหาแล้วเจอทีละอันสองอันเนาะ
มาขอนะคะ
อันนี้มันอยู่ยังไงอ่ะ
อันนี้นุ่ม นุ่มนุ่ม
อันนี้มันอยู่ยังไง แม่บุญถินมันอยู่ยังไง
ไปแล้วนะแม่มาต่อย
ตอนที่เราไปเจอมันอยู่ยังไงอันเนี้ย
มันก็นั่งอยู่
เนี่ย
มันก็นั่งอยู่ตามดินนั่นแหละ
มันนั่งอยู่บ่
แล้วเรามองเห็นมันไหม
นั่งอยู่
เออ เออ
มันโผล่มาจากดินหรือยัง
มันก็โผล่มาจากดินแล้ว
โผล่มาแล้ว
โผล่มาแล้ว
อ๋อ ไม่ต้องไปแงะ
ป้าป้าใส่แมสด้วย
อันนี้นะเซียนเห็ดนะคะเซียนเห็ดเด้ออันนี้นะ
ไม่ไปโอ้ไม่ได้ใส่แมสด้วยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะ
อ๋อ อันนี้เขาโผล่มานั่งอยู่แล้วนะฮะ
ผู้กะโลนกะโลน
แล้วขายแต่เห็ด
อ่าเขาโผล่มาอยู่บนดินแบบนี้แล้วนะฮะเขาไม่ได้อยู่ใต้ดินนะฮะไม่ต้องงัดนะฮะ
เขาไม่ได้อยู่ใต้ดินเขาก็เป็นแบบนี้แหละ
อ๋อ
เขาก็นั่งอยู่แล้วนะนั่งรอเราอยู่แล้ว
เสือ
นั่งรอเราอยู่แล้วนะฮะ
ทำไมมัน ทำไมมันแยกเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย
จ้า มันก็แตกเพราะว่ามัน
มันเหมือนอะไรไหม เหมือนไข่อะไรไหม
โอ้ยทุกคนนะฮะ
นี่ค่ะ อันนี้เห็ดไข่ค่ะ
น่าตื่นตาตื่นใจมาก โอ้อันนี้สวยมาก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
นี่นะฮะ
ขอจบคลิป
อันนี้
แต่เพียงเท่านี้นะคะ
หวานอร่อยมากนะฮะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
โอ
โอ้
ให้แม่
ละโงกละ
้
ดากกอกๆด้วยนะคะ
โงก
สวัสดีค่ะ
ละโงก